สบายดีเนาะทุกคนมื้อนี้อ้ายก็สิมาสอนปลดแบน ซึ่งการปลดแบนมันมีอยู่สองแบบที่ปลดแบนแบบหัวแบบคนแบบรูปคนเนาะเว้าง่ายๆซะ สองปลดแบนเฟซเฟซเก่าอาจสิปลดแบนบ่ได้เนาะอ้ายบ่รับรองตัวนี้ แต่เฟซใหม่สามารถเล่นได้ หรือว่า ไอ ดี เกมใหม่สามารถเล่นได้ แต่ ไอ ดี เกมเก่าจะบ่สามารถเล่นได้ ซึ่งมาเบิ่งกันเลยวิธีการปลดแบน นี่มาเบิ่ง ไอ ดี เกมอ้ายนี่ ไอ ดี เกมอ้ายถูกแบนแบบบ่รู้สาเหตุมาเบิ่งกันเลย น้องๆที่ว่ามีวิธีปลดแบนแนวอื่นก็สามารถคอมเมนต์ใต้อยู่ด้านล่างคลิปของอ้ายได้เลย เดี๋ยวอ้ายก็สิมาสอนคลิปต่อไป หรือว่าน้องๆอยากให้อ้ายเฮ็ดคลิปหยังก็คอมเมนต์มาเลย หรืออย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้อ้ายแหน่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้อ้ายเฮ็ดคลิปต่อไป ไอ ดี อ้ายโดนแบนแบบบ่รู้สาเหตุ นี่รูปคน นี่ มันขึ้นแบบนี้มันมีวิธีแก้อยู่วิธีหนึ่งคือให้น้องๆไปโหลดแอปที่อ้ายให้เด้ออยู่อ้ายสิแปะลิงก์อยู่ด้านล่าง นี่อ้ายสิแปะลิงก์ตัวนี้ให้อยู่ด้านล่าง ให้ให้พวกน้องไปโหลดมาและไปติดตั้ง ติดตั้งแล้วเข้าไปในแอป แล้วมันจะขึ้นว่าให้อัปเดต พวกน้องต้องอัปเดตมัน มาเบิ่งวิธีปลดกันเลย และเข้าไปในแอปมันก็จะขึ้น มันสิขึ้นเป็นแบบนี้ให้กดเข้าเกมเลย แอปตัวนี้สามารถปลดได้บนรูปคนและเฟซ น้องๆหรือว่าอ้ายที่โดนแบนให้โหลดแอปตัวนี้มา คันอยากปลดแบบง่ายๆก็ให้ไปซื้อซิม ซิมมันเนาะเบอร์ว่าซั่นให้ซิมหนึ่งที่เดินที่ถูกแบนให้เจ้าไปใส่ซิมสองแล้วจะก็เข้าเพื่อ แล้วก็เข้าเกมไปปลดแบน นี่เนาะอ้ายก็ล็อกอินเป็นบัญชีเฟซนี่ บัญชีที่อ้ายสร้างขึ้นใหม่ มาเบิ่งกันเลย นี่เห็นบ่ สามารถแก้แบนได้ นี่ นี่เนาะ สามารถเล่นได้ล้านเปอร์เซ็นต์อ้ายรับรอง เล่นได้ล้านเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้อ้ายแหน่เด้อ เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆ บางคนยังบ่รู้เนาะว่ารูปคนปลดแบนได้หรือบ่ เดี๋ยวอ้ายสิมาเฮ็ดให้เบิ่ง สามารถปลดแบนได้เล่นได้ล้านเปอร์เซ็นต์ มาเบิ่งกันเลย เอ้า มันคือเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเดี๋ยว เอ้า แบตเบิดอีสังตอนนี้ นี่มาเบิ่งเนาะว่ารูปคนสามารถปลดแบนได้ล้านเปอร์เซ็นต์อ้ายรับรอง ตัวนี้ กดเข้าไปเลย นี่เห็นบ่คลิกเข้าไป ปลดแบนได้อีหลี นี่สามารถเล่นได้ สามารถเล่นได้เล่นได้เลย เล่นได้ชัวร์ๆอ้ายบ่ตั๋ว ถ้าไผถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ให้คลิปนี้ ถ้าฮอดร้อยไลค์สิมาเฮ็ดคลิปต่อไป ส่ำนี้ล่ะ